ไปเดินไปหาเตี้ยเหรอเหรอเดินพาเตี้ยโอ้ ไปเดินไป
มาเร็ว
ไปเดินไป
มาเร็ว
นี่ไปเดินไปอันนั้นนั่นนั่น
<laughs>
กระโดดกระโดดกระโดด
โดดถอยหลังโดดถอยหลังก่อนนะตั้งไหม
อืมอืม
หืมจุกกุ
กระโดดไปกระโดดไป
เอามาเร็ว
ตุ๊ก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 
<laughs>
นั่งแล้ว ตามไม่ไหวตามไม่ถึง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสตาร์ทเครื่องเนี้ย
มันยาวได้แค่นี้ดีกว่าจะกัน
กระโดดแยะล่ะกระโดดแยะอ่ะสตาร์ทเครื่องแล้วสตาร์ทเครื่องแล้วสตาร์ทเครื่องแล้วอ่ะนั่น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 อ่ะสตาร์ทเครื่องอ่ะเร็วเร็วเร็วอ่ะเร็วเร็วอ่ะเร็วเร็ว เอามาเร็วอ่ะน่ะอ่ะนั่นนั่นนั่น มาสตาร์ทเครื่องมาเร็วเนื้อยางเนื้อยางอันนั้นนั่น อ่า เออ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  นั่นฮะเตี้ยนั่น เตี้ยท่าไหนไปไป ไปเออ
ตุ้มว้า ตาย
เออ
โอ้ยเดี๋ยวแล้วนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เล่นน้ำลายฟองกันปูดปูดเลยเออ อ่ะไปแก้วไปแก้ว ไปแก้ว ไปแก้ว อ้าวอ้าว มาเร็วมามาเร็วเร็ว ขันข้างล่างทู่จังเลย ลิ้นทู่ข้างล่างจังมาเร็ว
เดินนะที่เกียร์มั่งเดินนะ
เออ
ไหนไหน
เดินเก่งอะ เดินเก่ง เดินมาเดินมาไม่กระโดดแล้วเดินมาเดินมาเดินมาเร็วอ่านั่นนั่นนั่นเดินมาเร็ว มาเร็ว มาเดินมา ฮาเตียฮาเตียเดินฮาเตีย ฮาเตีย
จะเอ๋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 
อืม อืม แม่หมอแม่ใจอย่าง
ไหน
ลูกใหญ่อะ
ยัง
เหรอ
ของยังไม่เข้าบ้านจ้ะ
เหรอ ใจไอ้ที่เขาแหละ อาจารย์
เออ
ก็ปิดไปแล้วปิด่ไปไหน
อันแน อากู
ไปขายออกโอท็อป
อากู
เหรอ
อืมของในบ้านในบ้านยังมี
อากู
อ๋อโอ้โห
ของในบ้านยังมี
แก้ว
ถอยหลังมั่งกระโดดถอยหลังมั่ง เอา
ก็ตัดมันแรงดีนะ
จ้องจ่อย จ้องจ่อยจ้องจ่อยจ้องจ่อย จ้องต่อยจ้องใจค่ะ
ก็เดินลูกไม่กระโดด ก็เดินอ่ะเดินเดิน เออเดินเดินเดินไม่กระโดดน่ะ
ต้องต่อย
เหนื่อยยังเหนื่อยยังเหนื่อยยัง
ไหนอะ
เหนื่อยยังอ่ะ
หาหาของเล่น
ดูที่พี่ยิ้มยิ้มเขาเขายิ้มตลอดเลยให้มันน่ะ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  เออเดินมั่งก็ได้ต้องกระโดดลาก อืม นวดดีไหม นวดดีไหม
นวดดี
กระโดดอย่างเดียวเลยเฮ้ยกระโดดเป็นกระโดดใหญ่เลยน่ะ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 
กบ อีโอพี่โอพี่โอไปแล้วอีโออีโอ
แกว่าจับนิ้วเขาเนี้ยเมื่อเช้าหักนิ้วเขาดังเกาะเลย
จับเอาแรงดีนะเนี่ย จับนิ้วลำ
เหนื่อยอย่างเหนื่อยอย่างเหนื่อยอย่าง เอาเอาละ เออเออ เอาละไปละ ไปละไปละ
อืมอืมอย่ายืนอย่ายืนอย่ายืน
ตัวตัวก็ปั๊มมีกระโดด
ยืนอย่ายืน
อ่า
ขอโทษ อ้าว